กันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเออจัด tier การแปลงร่างใน Dragon Ball นะครับที่ผมคิดว่าในปัจจุบันเออแม่งแบบมีประโยชน์สุดก็จะมี tier เออสุดยอดดีใช้ได้กับแปลงเพื่ออะไรแล้วก็กากไปเลยนะครับ ก็จะวัดไม่ได้วัดจากความเท่เราจะวัดจากอะไรที่มันแบบมีประโยชน์มากที่สุดแล้วก็จะเริ่มจากร่างแรก ๆ เลยแล้วกันก็คือร่างไคโอเคนนะผมก็จะอยู่ที่ว่าแปลงเพื่ออะไรก่อนนะแม่งแทบไม่มีเหตุผลให้แปลงเลยครับเดี๋ยวนี้เนี่ย ต่อไปก็ไคโอเคนต่อก็ต่อด้วยเออร่างลิงยักษ์มึงแปลงกันได้เดี๋ยวปัจจุบันอ่ะผมอยู่นี่มาเลยแปลงไปก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะควบคุมสติไม่ได้ครับอย่างตัวใหญ่เทอะทะอีกพลังไม่ได้เพิ่มอะไรด้วย ก็จะค่อนข้างที่จะอ่อนเลยนะครับนะซูเปอร์ไซย่าที่ยังไม่ได้เป็นซูเปอร์ไซย่าเป็นเหมือนซูเปอร์ไซย่าหนึ่งเซินเจิ้นก็ประมาณนี้แล้วกันอันนี้ก็ซูเปอร์ไซย่าหนึ่งเซินเจิ้นหนึ่งอันหนึ่งแต่ควบคุมสติไม่ได้ก็แปลงเพื่ออะไรเลยดีกว่านะครับหรือไม่ไม่สิผมว่าไปไป tier กากเลยไป <laughs> พอแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าหนึ่งแต่สติก็ควบคุมเหมือนจะไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับนะ ต่อไปเออซูเปอร์ไซย่าหนึ่งปัจจุบันถึงจะเป็นซูเปอร์ไซย่าหนึ่งแต่สุดยอดดีเก่งเจ๋งครับใช้ดูเชิงดูอะไรได้ตลอดเวลานะต่อไปซูเปอร์ไซย่าสองปัจจุบันก็เออมันกินพลังงานเยอะว่ะหลังๆไม่ค่อยจำเป็นแล้วกินพลังงานเยอะไปหน่อยเพิ่มพลังอะ up กว่าซูเปอร์ไซย่าหนึ่งจริงเว้ยแต่ทางเลือกคุณเยอะกว่า คุณจำเป็นต้องแปลงเป็นไซย่าสองกว่าในเมื่อมันมีไซย่าบูบ้างอีอะไรมันของมันเยอะแยะครับปัจจุบันผมว่าไม่ค่อยจำเป็นแล้วทุกอย่างอยู่ที่กาลเวลายิ่งกาลเวลาเปลี่ยนร่างยิ่งตกเทรนนะถึงเมื่อก่อนเนี่ยก็สุดยอดอ่ะซูเปอร์ไซย่าสองเสร็จต่อด้วยไม่ไม่สิมันจะมีไซย่าเกียรหนึ่งไซย่าเกียรสองก็ผมก็จะให้ tier ที่เออกากกับกับกากไปเลยนะครับ ต่อไปก็อันนี้ซูเปอร์ไซย่าเกียร์สองคือตัวใหญ่เทอะทะพลังอะ up ขึ้นจริงแต่ขยับโคตรช้าแม่งไปต่อยใครไม่ทันหรอกครับนะโงกุลยังไม่แปลงเลยบอกว่าเออเล่นซูเปอร์ไซย่าหนึ่งให้ซีนดีกว่าแม่งดีกว่าเกียร์สองเกียร์สามเยอะนะครับ ต่อไปซูเปอร์ไซย่าเกียร์สามมันใกล้ๆกันเลย <laughs> ใกล้ๆกันเลย ระดับเดียวกันเลยครับเนี่ย ต่อไปก็มาว่ากันด้วยเรื่องเออซูเปอร์ไซย่าสามนะผมก็จะให้ tier ที่ อืมอยู่นี่ไป อยู่นี่ไป คือไอ้ร่างเนี้ยตอนแปลงแม่งเท่จริงไหมเท่จริงบอกเลยว่าเท่มากโคตรเท่ผมชอบ แต่มองด้านการใช้งานปัจจุบันนี่คือ อย่าพูด <laughs> มันมันมีตัวเลือกอื่นที่ที่มันดีกว่านี้เยอะแล้วครับเพราะว่าซูเปอร์ซูเปอร์ไซย่าสามตอนนี้ผมบอกเลยว่าไร้สาระไร้สาระมาก ในภาคซูเปอร์นะก็คูแม่งแปลงทั้งหมดสามครั้งครั้งแรกคือแปลงตอนสู้กับบิลแต่คือตอนนั้นอ่ะมันไม่มีตัวเลือกอยู่แล้วคุณร่างที่ดีสุดคือตอนนั้นคือซูเปอร์ไซย่าสามแปลงร่างที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้ว ครั้งที่สองตอนสู้กับทางนะคือแปลงเพราะว่าแม่งไม่ได้แปลงเพื่อสู้จริงจังแม่งแม่งแปลงเพื่ออวดมากกว่าแบบนี่กูมีเนี่ยทั้งซูเปอร์ไซย่าสามแปลงได้เปล่าอะไรอย่างนี้ ส่วนต่อไปซูเปอร์ไซย่าสามต่อไปครั้งหนึ่งตอนแปลงเออโชว์ เคฟล่าตอนแปลงโชว์เคลฟูล่าเออนั่นแหละคือมันไม่ได้อะไรแปลงโชว์อย่างเดียวไม่ได้แปลงกะใช้สู้จริงเลยเพราะงั้นอยู่ tier นี้ไปกินพลังงานแบบโคตรหนักพลังก็ไม่ได้ up เท่าซูเปอร์ไซย่าบลูด้วยอยู่ tier กากไปเลยแม่งไม่มีเหตุผลที่แปลงเลยครับนะ นอกจากจะแปลงโชว์นี่อีกเรื่องหนึ่ง ต่อไปมาว่ากันในเรื่องเออซูเปอร์ไซย่าบลูก็ปัจจุบันก็ top สิบอยู่ครับนะ top สิบ top สิบ ต่อไปซูเปอร์ไซย่ามันจะมีเออซูเปอร์ไซย่าบลูกับซูเปอร์ไซย่าบลูอีโวซึ่งหลักการใกล้เคียงกันเลยซูเปอร์ไซ หลักการใกล้เคียงกันอะ ซึ่งผมจะให้อยู่ประมาณนี้แล้วกันทั้งคู่เลยแม่งพอๆกันเลยเกรดเดียวกันเลยคือถามว่าแปลงถามว่าร่างเนี้ยแม่งโหดกับซูเปอร์ไซย่าบลูไหมมันมันดีกว่าครับมันพลัง up กว่าจริงแต่ มันไม่มีเหตุผลให้คุณแปลงคุณจะแปลงเป็นคุณมันไม่จำเป็นต้องแปลงแบบกระเปียกกระปอยถูกป่ะคือคุณแปลงพลังเพิ่มมานิดเดียวแต่แม่งกินพลังงานร่างกายแบบแปลงแป๊บเดียว <laughs> แบบหอบแดกแล้วอ่ะไม่จำเป็นครับแทนที่คุณจะแปลงเป็นเอ่อซูเปอร์ไซย่าบลู Perfect แปลงเป็นบูโวคุณแม่งแปลงเป็นอัตนิยมคุณแม่งแปลงเป็นเนี่ยไอเนี่ย Ultra Ego ไม่ดีกว่าเหรอใช่ไหม เพราะงั้นผมก็จะอยู่ให้คือมันไม่ถึงอากาศแต่แปลงเพื่ออะไรอ่ะไม่จำเป็นต้องแปลงนะครับ สำหรับร่างนี้เออ potential list ก็เรียกง่ายสั้นๆว่าโกฮัง Ultimate แล้วกันผมว่า เอออยู่ tier ดี ถือว่าเจ๋งอันนี้ขอนับแค่ร่างหลักๆแล้วกันนะไอ้พวกร่างที่แบบมัน non-canon ผมว่า เอาไว้ว่ากันอีกทีแล้วกันซูเปอร์ไซย่า God ดี ให้ท้ายซูเปอร์ไซย่าบูเนี่ยเพราะว่ามันก็สามารถใช้แปลงดูเชิงได้อะแปลงดูเชิงถือว่าเจ๋งเลยนะ ซูเปอร์ไซย่าบูไคโอเคน อืม นะอยู่นี่ไป อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ซูเปอร์ไซย่าบูไคโอเคนกับซูเปอร์ไซย่าอีโวกับ Perfect ผมว่า พวกนี้ต้องดีกว่าอยู่แล้วอะ ซูเปอร์ไซย่าโรเซ่ สุดยอด น่าจะสุดยอดแหละมั้ง สเกลพลังนั้นมันซูเปอร์คุณ <laughs> น่าจะหวังอะไรมากไม่ได้หรอกครับนะ อืมต่อไปว่ากันด้วยเรื่องเออ ว่ากันด้วยเรื่องร่างอิคาริ ดี ดีเลยนะครับนะ ต่อไปเออร่างนี่โหด เก่งเจ๋งสุดยอดให้ประมาณนี้ด้วยกันเพราะว่าแปลงโบลี่แปลงได้ไงแต่แปลงแล้วควบคุมสติตัวเองไม่ได้สุดท้ายมันก็อาจจะเละหมดอยู่ดีอะไรประมาณเนี้ย สู้คุณแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าเออพลังอาจจะไม่ถึงโบลี่เงี้ยแต่คุณมีสติเงี้ยผมว่าแม่งแม่งน่าจะ work กว่านะ ต่อไปเอออัตนิยมจริงมันก็มีหลายขั้นอ่ะมันก็มี Ultra อินมันมันมันเยอะเอาเป็นว่า อัตนิยม กายนำจิตอะไรเออผมว่าไปตรงนี้ดีกว่า ส่วน ร่าง กายนำจิตเออผมเรียกประมาณนี้แล้วกันกายนำจิตมันก็จะมีแบ่งออกมาอีกก็มันก็อีกประมาณ <laughs> สองสามประเภทอ่ะผมก็จะอยู่ให้ tier แปลงเพื่ออะไรแล้วกันนะครับเพราะว่ามัน ไม่จำเป็นต้องแปลงในเมื่อคุณมีเออกายนำจิตแบบ คุณมีสุดยอดกายนำจิตคุณมีกายนำจิตได้แท้จริงคุณก็ไม่จำเป็นต้องแปลงกระปิดกระปอยป่ะถูกไหม จำเป็นต้องแปลงป่ะก็ไม่จำเป็นต้องแปลงคุณก็แปลงเป็นอันที่ดีที่สุดไปเลยดีกว่านะเพราะงั้น True Ultra Instinct ผมก็จะไว้ประมาณนี้แล้วกันก็คือตอนนี้ผมว่าเออ top สิบ ของการแปลงร่างต่อไปเออ ใกล้หมดยังวะก็จะเหลือแค่เออซูเปอร์ไคโอเคน ก็อยู่ประมาณแปลงเพื่ออะไรไปเลยแต่อยู่ข้างหลังไปเลยกินพลังร่างกายมหาศาลพลังก็ไม่ได้ power up อะไรขนาดนั้นด้วยนะต่อไปก็ พูดถึงเราเหลืออีกกี่ร่างวะที่หลักๆตอนนี้ก็จะเหลืออีกแค่ สองร่างนะครับสองร่างที่เอาหลักๆไอ้สองสามร่างอันนี้ Legendary Super Saiyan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  ทู ก็ อืม แต่ใน movie ไม่ใช่ใน movie ในในมังงะนะในมังงะพูดถึงในมังงะโกคัง Ultimate สู้กับเคปล่าคือเสมอ เสมอกันเลยเสมอเสมอรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดตกตกเวทีทั้งคู่นะ ผมว่าเออก็ก็ก็ไว้ใกล้ๆเคียงกันแหละแต่ผมจะยื้อให้โกฮัง Ultimate กว่านิดนึงเพราะโกฮัง Ultimate ปัจจุบันใน movie เออ โหดเก่งเจ๋งกว่าต่อไปเราก็จะเหลือให้พูดถึงอีกแค่สองร่างหลักๆนะเพราะว่าไออันที่เหลือนี่ผมคงไม่นับอะมัน จี ที มันซูเปอร์ฮีโร่อะไรผมแม่งโอ้สเกลพลังโอ้แกว่งบ้าบอคอแตกมากเลย ขอหลักๆแล้วกันเอาเป็นว่าเออ Ultra Ego ขั้นตรงนี้ ส่วนโกฮัง Beast ผมจะให้ ประมาณนี้แล้วกัน Ultra Ego เออพลังมันอาจจะแข็งแกร่งจริงเว้ยแต่คือมันแปลงแล้วมันอีโก้แดกอะเข้าใจปะ <laughs> เวจิต้าตอนแปลงได้ปุ๊บโอ้ยเหลิงเลยเหลิงเลยโกคูจะมาช่วยแม่งเตะโกคูไปด้วยไม่ต้องมายุ่งอะไรประมาณนี้นะครับ แปลงแล้วเหลิงนะ Ultra Ego เนี่ยส่วน Beast นี่ผมว่า อืมแปลงแล้วเออสติมันมันยังดีอยู่เออมันยังมีความเป็นผู้เป็นคนนะไม่ได้แปลงแล้วเหมือนโกฮังไซย่าสองโกฮังไซย่าสองตอนโกฮังแม่งแปลงครั้งแรกนี่อุ้ยอีโก้แดกครับนะอีโก้แดกเลย แดกดานมากต่อไปโอเคก็รวมๆก็จะประมาณนี้แล้วกันคือร่างที่ผมให้เออสุดยอดสุดยอดก็จะมีชู Ultra Instinct ร่าง Beast Ultra Ego Super Saiyan Blue Super Saiyan God ไซย่าหนึ่งไซย่าโรเซ่กับ Legendary Super Saiyan ส่วนเกรดดีก็จะมีเออ ไอโกฮัง Ultimate แล้วก็ไอของเคฟล่าเนี่ยแล้วก็ไอร่างอิคาริเนี่ยส่วนใช้ได้ก็ซูเปอร์ไซย่าสองไป ส่วน tier นี้นี่ผมคือมันถามว่าดีไหมเออมันดีแต่มัน แปลงเพื่ออะไรวะ <laughs> จะจะจะแปลงเพื่ออะไรกัน ไอ Perfect Super Saiyan Blue กับ Super Saiyan Blue มันเออพลังคุณ up ขึ้นจาก Super Saiyan Blue จริงแต่มัน มันกินพลังงานหนักอะกินหนักแบบกินหนักใช่เหตุอะ สู้ไปแปลง Ultra Ego ไปแปลงเอาทู Ultra Instinct มันดีกว่าเยอะครับผมก็จะจัด tier ประมาณนี้กันส่วน Super Saiyan สาม น่าเสียดายมากนะ ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วในปัจจุบันนอกจากแปลงโชว์ เพราะงั้นอยู่ tier นี้ดีกว่า ก็สำหรับ tier รวมๆผมก็จะขออยู่ประมาณนี้แล้วกันครับก็ มาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ